อ๋อนี่ผ่านหมดน้องไบร์ท
ค่ะ
ผ่านหมดฮะคุณวิษณุเครืองาม
คุณวิษณุพูดถึง
รัฐมนตรีผ่านหมดครับ
คุณสมบัติของ
เลขารัฐมนตรี
รัฐมนตรีค่ะ ใช่ค่ะ ที่ส่งมาที่เลขาครม.คุณวิษณุบอกว่าไม่มีว่าที่รัฐมนตรีท่านไหนที่คุณสมบัติมีปัญหานะคะ
คุณพิชิตก็ผ่านนะถ้าอย่างนี้
แค่รอเอกสารเซ็นยืนยันแต่ถ้าประวัติมีปัญหาในอนาคตก็สามารถถอดถอนได้ค่ะ
อืม
คือตอนแรกมันมีกระแสข่าวออกมาว่ามีว่าที่รัฐมนตรีสองท่านคุณสมบัติไม่ผ่าน
อืม
นักข่าวก็เลยถามคุณวิษณุนะคะเมื่อเช้า
อืม
คุณวิษณุบอกว่าเท่าที่ตรวจสอบตอนนี้ไม่มีใครมีปัญหาค่ะเพียงแต่ว่ากำลังขอหลักฐานยืนยันให้ชัดเจนเท่านั้น
อืม
บางอย่างหลักฐานไม่ได้มีที่เราอยู่ที่เจ้าตัว
อืม
บางอย่างหลักฐานอยู่ที่หน่วยงาน อย่างเช่นอยู่ที่กระทรวงพาณิชย์อยู่ที่คณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์หรือเรื่องหุ้นแบบนี้ค่ะ
อืม
ต้องมีหลักฐานยืนยัน
อืม
และรัฐมนตรีต้องกรอกประวัติและเซ็นชื่อรับผิดชอบ เพราะว่าถ้าเกิดอะไรขึ้นมาคุณวิษณุบอกว่าก็ต้องรับผิดชอบ
อืม
ส่วนประวัติเคยติดคุกหรือไม่เนี่ย อันนี้คุณวิษณุบอกว่าตรวจสอบเบื้องต้นไม่สามารถบอกได้
อืม
ต้องรอให้เขากรอกประวัติแล้วเซ็นรับผิดชอบมา แล้วถึงจะเอาไปตรวจกับหน่วยงานของรัฐนะคะ
อืม อืม
ส่วนกรณีการบกพร่องคุณธรรมจริยธรรมก็ไม่มีหน่วยงานไหนเช็คได้อีกอยู่ดี เพราะมันเป็นนามธรรม
อืม
แต่เจ้าตัวเขาจะเซ็นรับผิดชอบมา ถ้ามีอะไรเกิดขึ้นในอนาคตก็คือให้ไปถอดถอนเอา หรือถ้าใครสงสัยก็ให้ไปยื่นศาลตรวจสอบเอา
อืม
การรอเอกสารยืนยันจากว่าที่รัฐมนตรีแน่นอนนักข่าวก็ต้องถามว่าจะทำให้กระบวนการทูลเกล้ารายชื่อครม.ล่าช้าหรือเปล่า เพราะว่าคุณเศรษฐาบอกว่าถ้าทุกอย่างเรียบร้อยก็จะทูลเกล้าวันนี้เลยใช่ไหมคะ
อืม ใช่ครับ
คุณวิษณุบอกว่าก็ไม่ได้ทำให้กระบวนการล่าช้านะคะ เพียงแต่ว่าจะไม่สามารถบอกได้ว่าจะทูลเกล้าเมื่อไหร่เพราะหลักฐานยังไม่ได้มา
อืม
คือตอนนี้มีรอเอกสารของบางท่านอยู่ค่ะ
อันนี้คือคุณวิษณุ
คุณวิษณุ
ขณะที่คุณเศรษฐาทวีสินเช้านี้ให้สัมภาษณ์รอบเช้าที่พรรคเพื่อไทย
ค่ะ
เร่งกฤษฎีกาอยู่ ก็จะพยายามให้ทันทูลเกล้าครม.วันนี้ก็แปลว่าต้องตามมาให้เซ็นให้ครบถ้วนคือรับรองตัวเองเนี่ยถูกไหม
ค่ะ ใช่ก็คือขอความเห็นไปที่คณะกรรมการกฤษฎีกาค่ะ อย่างที่คุณเศรษฐาให้สัมภาษณ์ตั้งแต่เมื่อวานนะคะ คุณสมบัติรัฐมนตรีซึ่งเมื่อเช้าคุณเศรษฐาบอกว่าขณะนี้คณะกรรมการกฤษฎีกายังไม่ได้ให้ความเห็นตอบกลับมา
อืม อืม
แต่เข้าใจว่าน่าจะเป็นวันนี้แหละ เดี๋ยวกฤษฎีกาน่าจะตอบมาวันนี้แหละ ก็พยายามจะเร่งให้ได้ภายในวันนี้
อืม
แล้วเดี๋ยวจะโทรศัพท์ด้วย คุณเศรษฐาบอกโทรศัพท์ไปติดตามกับเลขาคณะรัฐมนตรี
เอาฟังเสียงดีกว่าน้องไบร์ทจะได้กินกับพี่แล้ว
ค่ะ <laughs>
ยังครับแต่เข้าใจว่าวันนี้นี่แน่นอนครับวันนี้ผมคงจะพยายามเร่งออกไปเดี๋ยวจะพยายามโทรตามทางท่านเลขาธิการคณะรัฐมนตรีก่อน นะครับ ใช่ครับใช่ครับ ไม่ผมไม่อยากจะไปเน้นที่คุณพิชิตนะครับก็ดูคนอื่นด้วยเหมือนกันนะครับก็จะมีทั้งก็ให้แน่นอนดีกว่านะครับ
นี่ยกเป็นตัวอย่าง ขณะที่ประเด็นเรื่องการยื่นขอพระราชทานอภัยโทษของคุณทักษิณ คุณเศรษฐาบอกยังไม่รู้เรื่อง ยังไม่ทราบเรื่องย้ำว่าเรื่องของคุณทักษิณเป็นเรื่องส่วนตัว และคุณทักษิณเคยบอกแล้วว่าภาคการเมืองไม่เกี่ยวข้องใช่ไหม
ค่ะ
ท่านผู้ชมฮะ
วันนี้ท่านนายกมีภารกิจด้วยนะคะออกจากเพื่อไทยไปสมุทรสงครามจะไปพบปะผู้ประกอบการประมงที่ท่าเทียบเรือโรงน้ำแข็งสิริไพโรจน์
นอกเหนือจากนั้นประเด็นกรณีฝากอะไรถึงพลเอกประยุทธ์ไหมที่เมื่อวานอำลาตำแหน่งไปแล้วน้องไบรท์
คุณเศรษฐาบอกว่าวันนั้นที่ได้เข้าไปพบพลเอกประยุทธ์ที่ทำเนียบก็ได้ถามท่านว่าท่านจะไปทำอะไรก็เข้าใจว่าท่านชอบตีกอล์ฟก็ได้รับคำก็ได้แนะนำท่านนายกไปว่าท่านนายกควรจะไปเที่ยวต่างประเทศบ้าง
เอาเหรอ
คุณเศรษฐาบอก
ใช่ คือคนดังอย่างท่านนายกเนี่ยไปต่างประเทศ เพราะไม่อย่างนั้นมันจะใช่ไหมไปไหนก็มีคนเข้ามาไง
ท่านนายกก็บอกว่าไปไหนได้เพราะว่าเขาจำหน้าท่านได้หมดทุกคนซึ่งพอคุณเศรษฐาแนะนำว่าท่านนายกประยุทธ์ควรจะไปเที่ยวต่างประเทศบ้างเนี่ยพลเอกประยุทธ์ก็บอกว่าลูกสาวสองคนเขาก็ไปเที่ยวที่ต่างประเทศก็สนุกดี ผมก็เลยบอกไปว่าให้ลูกสาวทั้งสองคนน่ะพาคุณพ่อไปเที่ยวบ้างอยากให้ท่านได้ไปเที่ยวต่างประเทศบ้างรักษาสุขภาพให้ดีแล้วก็เล่นกอล์ฟค่ะ
ครับวันนั้นที่เข้าไปพบท่านที่ทำเนียบ ก็ถามท่านว่าท่านจะไปทำอะไร เขาเข้าใจว่าท่านชอบตีกอล์ฟนะครับแล้วผมก็แนะนำว่าท่านควรจะไปเที่ยวต่างประเทศบ้าง ท่านก็บอกลูกสาวสองคนของท่านก็ไปแล้วสนุกโดยตลอดผมก็บอกว่าเราให้ลูกสาวพาไปเที่ยวบ้าง ก็ขอให้ท่านได้ไปเที่ยวในต่างประเทศนะครับแล้วก็รักษาสุขภาพให้ดี เล่นกอล์ฟให้ดีนะครับขอบคุณครับ
นั่นแหละฮะท่านผู้ชมฮะ